ว่าไง เราย้อนเวลากลับไปในมหาสมุทรเมื่อกว่า 500 ล้านปีก่อน ก็นะ เพราะเราทำได้ไงล่ะ โว้วระวัง นี่ไม่ใช่เมกาโลดอน หรือสัตว์เลื้อยคลานในทะเลขนาดยักษ์ที่คุณต้องระวัง แต่เป็นสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกประหลาดที่ชื่อว่าอะโนมาโลคาริส ชื่อนี้มีความหมายว่าไม่เหมือนกุ้งทั่วไป และคุณก็จะเห็นด้วย มันดูเหมือนส่วนผสมของฝันร้ายระหว่างกุ้งกับตะขาบในยุคปัจจุบัน หนวดสองเส้นยื่นออกมาจากใบหน้า แต่ละเส้นมีฟันแหลมคม โอ้ใช่ เจ้านี่มีขนาดพอๆกับขาของคุณเลย ด้วยการเคลื่อนไหวด้วยแผ่นพับที่อยู่แต่ละด้านของร่างกาย มันช่างดูสง่างามสำหรับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวขนาดนี้ นอกจากนี้มันยังพัฒนากว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกนี้ในเวลานั้นด้วย โดยเฉพาะดวงตาคู่ใหญ่ คุณมีเลนส์หนึ่งเลนในตาแต่ละข้างของคุณ แต่กุ้งยักษ์ตัวนี้มี 16,000 เลน นั่นมากกว่าแมลงวันบ้านทั่วไปถึง 4 เท่า และคุณรู้ไหม การมองเห็นของพวกมันดีแค่ไหน ก็ดีพอที่จะหลบไม้ตีได้ทุกครั้งไงล่ะ ทั้งหมดนี่ทำให้แอนนี่กลายเป็นสัตว์ชนิดแรกบนโลกนี้ที่กินสัตว์อื่น ใช่ มันคือนักล่าตัวแรกของโลก อาหารที่มันชอบไตรโลไบต์ เฮ้ ลองชิมหน่อยไหม มันคือบรรพบุรุษเก่าแก่ของปู ซากดึกดำบรรพ์ของพวกมันบางส่วน มีรอยเป็นรูปทรงเดียวกับปากของกุ้งประหลาดพวกนั้น ความน่าสะพรึงกลัวในอดีตเช่นนี้ จะต้องมีขนาดใหญ่โตแน่นอน เพราะออกซิเจนมากมายในชั้นบรรยากาศ ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรื่องนี้คือเมกานูรอปซิส ลองนึกภาพแมลงปอปัจจุบัน แต่ตัวใหญ่เท่าแมวสิ และมีความยาวปีกที่ยาวกว่าแขนของคุณซะอีก เมแกน แมลงปอขนาดเท่าสัตว์ประหลาด โฉบเอาแมลงอื่นๆ หรือแม้แต่สัตว์ขนาดเล็กได้อย่างง่ายดาย และมันครองท้องฟ้าด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ย้อนกลับไปตอนนั้นยังไม่มีนกขนาดใหญ่ หรือศัตรูในท้องฟ้าอื่นๆสำหรับแมลงตัวนี้ เพราะงั้นมันจึงปลอดภัยและมีอิสระที่จะเติบโตจนตัวใหญ่ได้ ปลาปิรันย่าในอดีตก็มีขนาดจัมโบ้ด้วย เมกาปิรันย่ามีขนาดประมาณ 3 เท่าของความน่ากลัวแห่งแม่น้ำในปัจจุบัน แรงกัดของมันใกล้เคียงกับเสือ และมีแรงกัดหนักกว่าสิงโตถึง 2 เท่า นั่นหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้กินแค่ปลา และสิ่งมีชีวิตบนบกที่เข้าใกล้น้ำมากเกินไปเท่านั้น แต่มันยังงับเต่าขนาดใหญ่ และสัตว์น้ำเปลือกแข็งอื่นๆที่โชคร้ายได้อีกด้วย เรื่องน่ารู้ ปิรันย่าในยุคปัจจุบันเห่าเหมือนหมา เมื่อพวกมันกำลังจะเผชิญหน้า ที่จริงฟังดูคล้ายเสียงกบร้องมากกว่า แต่นั่นทำให้คุณสงสัยว่า แล้วลูกพี่ลูกน้องโบราณขนาดใหญ่ของมันจะมีเสียงเป็นยังไง เหมือนหมีคำรามงั้นหรอ แล้วแมงป่องทะเลยักษ์ที่มีขนาดใหญ่เท่าเตียงของคุณล่ะ ย้อนกลับไปประมาณ 460 ล้านปี และคุณจะเห็นพวกมันแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำ และระวังหางนั่นให้ดีล่ะ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้ใช้หางเพื่อฉีดพิษเหมือนแมงป่องบนบกหรือเปล่า แต่มีบางอย่างบอกฉันว่าฉันไม่อยากอยู่ใกล้เจ้านั่นเลย แล้วก็มีเจ้าตัวนี้เทอริซิโนซอรัส เทอรี่ดูเหมือนห่านที่มีแขนยาว โอ้ ฉันพูดไปหรือยังนะว่าเจ้าครึ่งไดโนเสาร์ครึ่งห่านตัวนี้ สูงประมาณตึก2ชั้น และยาวกว่ารถเมล์อีก โหย แขนของมันทำให้ทีเร็กซ์ดูตัวเล็กไปเลย แขนแต่ละข้างยาว 2 เมตร ยาวเกือบ 3 เท่าของทีเร็กซ์ และท้ายที่สุดกรงเล็บที่แหลมคมที่มีขนาดเท่าแขนของคุณ แต่อย่ากังวลกับกรงเล็บที่ยาวมากเกินไปเลย เทอรี่อาจใช้มันเพื่อตัดรังปลวกขนาดยักษ์ เพราะงั้นครึ่งห่านครึ่งสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ตัวนี้ก็สนใจกินแมลงพืชมากกว่า สัตว์ประหลาดตัวยักษ์อีกตัวสำหรับคุณ เมกาเทเรียม ตัวสล็อตยักษ์ มันสูงจนจ้องตากับยีราฟได้ และหนักพอๆกับฮิปโป มันเคลื่อนไหวบนขาหลังเป็นหลัก และใช้หางขนาดใหญ่เป็นตัวรองรับ มีอุ้งเท้าขนาดใหญ่พร้อมกรงเล็บขนาดยักษ์มหึมา ใช้กรงเล็บเพื่อป้องกันตัวจากศัตรู และงอกิ่งไม้เพื่อหาอาหาร แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดสำหรับสล็อตยักษ์ไม่ใช่ไดโนเสาร์หรือเสือเขี้ยวดาบ แต่เป็นสายพันธุ์ของเราเอง ใช่ มนุษย์ปรากฏตัวขึ้นทันเวลาเจอกับเพื่อนตัวนี้พอดี และกินพวกมัน ไททันโอโบอาเป็นงูยาว 15 เมตรที่น่ากลัว ยาวพอๆกับเมกาโลดอนผู้ยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังหนักกว่างูอนาคอนดาเขียว แชมป์รุ่นเฮฟวีเวทในหมู่งูในปัจจุบันกว่า 2 เท่า จระเข้เป็นเมนูประจำของสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้ ไททันโอโบอาว่ายน้ำได้เร็วกว่านักว่ายน้ำโอลิมปิกที่เร็วที่สุดของเราถึง 3 เท่า มันรวดเร็วและอันตรายในน้ำมากกว่าบนบก และอย่าลืมส่วนที่เป็นโบอาหรืองูเหลือมในชื่อของมัน งูตัวใหญ่ตัวนี้ไม่มีพิษ แต่มันชอบบีบรัด จำกุ้งยักษ์จากก่อนหน้านี้ได้ไหม โอปาบีเนีย ดูเหมือนลูกพี่ลูกน้องตัวเล็กของมัน และแทนที่จะมีหนวดที่มีฟันแหลมคม2เส้น เจ้าตัวนี้มีท่อสุญญากาศยื่นมาจากใบหน้า ที่ปลายงวงนั้นดูเหมือนก้ามปู เพิ่มตา5ดวงและปากที่ใต้หัว แล้วคุณก็จะได้สิ่งที่เหมือนกับไม่ได้มาจากโลกนี้ แต่มันเคยอยู่ในโลกนี้จริงๆ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ใช้งวงเหมือนช้าง ก้ามของมันคว้าอาหารจากก้นมหาสมุทรและเอาใส่เข้าไปในปาก สิ่งนี้ดูแปลกมากจนทำให้เมื่อนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบสิ่งนี้นำเสนอสิ่งที่เขาค้นพบให้กับผู้ชม ทุกคนก็หัวเราะเหมือนว่าเขาล้อเล่น ตอนนี้เป็นสัตว์ประหลาดในชีวิตจริง ทัลลี่มอนสเตอร์ จากระยะไกลมันดูเหมือนเนสซี่ มีคอยาวและขากรรไกรที่มีฟันเรียงราย แต่เมื่อดูไกลๆ จะเห็นว่ามันดูเหมือนจมูกยาวที่มีปากอยู่ตรงปลายเหมือนยุง ดวงตาของมันอยู่ด้านหลัง ยื่นออกมาจากท่อเหมือนหอยทาก ทัลลี่เป็นหอยโบราณที่มีขนาดประมาณปลายแขนของคุณ มันอาจกินแมงกระพรุนและกุ้งเมื่อ 300 ล้านปีก่อน ไทล่าโคสไมลัสจะทำให้คุณยิ้มได้ ตราบเท่าที่คุณไม่เข้าไปใกล้มันเกินไป ไม่ มันไม่ใช่ญาติของเสือเขี้ยวดาบ แต่เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้อง ทำให้มันใกล้เคียงกับจิงโจ้มากกว่าอะไรทั้งหมด และถ้าเปรียบเทียบกับขนาดตัวแล้ว เขี้ยวของมันยาวกว่าเสือเขี้ยวดาบซะอีก และเขี้ยวก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง และสำหรับเคราที่คาง นั่นคือคางทั้งหมดเลย กระดูกขากรรไกรล่างของมันงอกลงมาถึงใต้ปาก เขี้ยวเหล่านั้นหยั่งรากลึกไปถึงหัวกระโหลกไปจนถึงดวงตาของมัน เมื่อมันปิดปากเครากระดูกนี้จะป้องกันฟันที่แหลมยาวไม่ให้แตกหัก สตาโกโนเลพิส อย่าสับสนกับมินิแอโพลิสล่ะ ดูเหมือนจระเข้ตัวใหญ่ที่มีจมูกแหลม แต่ส่วนใหญ่ไม่เป็นอันตราย การมีหัวเล็กและฟันน้อยมาก หมายความว่าสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้ทำอะไรได้ไม่มาก เมื่อต้องปกป้องตัวเอง นั่นคือสาเหตุที่มันมีเกล็ดหุ้มเกราะพวกนั้น และไม่จำเป็นที่ต้องมีเขี้ยวขนาดใหญ่ หรือฟันที่แหลมคมเรียงราย เพราะมันเป็นสัตว์กินพืช ปลายจมูกที่เหมือนจะงอยปากของมันทำให้เจ้าสเต็กขุดหาพืชได้ จริงๆแล้วสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้เหมือนหมูที่มีเกล็ดขนาด 3 เมตรมากกว่าจระเข้ บาซิโลซอรัสเป็นวาฬโบราณชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนโลกของเราเมื่อประมาณ 45 ล้านปีก่อน มันอาจไม่ยาวเท่าวาฬสีน้ำเงิน แต่เจ้าตัวนี้ยังตัวใหญ่พอที่จะกินวาฬตัวอื่น หรือแม้แต่ฉลามได้ บางคนเชื่อว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน ผู้เห็นเหตุการณ์อ้างว่าเคยเห็นมังกรทะเลยักษ์ และนั่นก็สอดคล้องกับลักษณะของบาซิโลซอรัส นอกจากนี้ 90% ของมหาสมุทรของเราก็ยังไม่ได้ถูกสำรวจ มีพื้นที่มากมายให้สัตว์ประหลาดทะเลซ่อนตัวอยู่ แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบฟอสซิลของวาฬโบราณตัวนี้ที่มีอายุน้อยกว่า 3.7 ล้านปี เพราะงั้นตำนานนี้จึงไม่น่าจะจริง สเตโกซอรัสเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันมีลักษณะเด่นที่ดูออกได้ง่ายๆ คือหนามแหลมขนาดใหญ่ที่หางและแผ่นกระดูกบนหลัง มันยาวเป็น2เท่าของยีราฟและหนักกว่าเกือบ5เท่า แต่เมื่อเทียบกับขนาดตัวแล้ว มันมีสมองที่เล็กที่สุดในโลก มันไม่ใหญ่ไปกว่าของสุนัขเลย เพลากอนิสมีปีกนกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันมีขนาดใหญ่เป็น2เท่าของนก Wandering Albatross นกที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน ปีกขนาดใหญ่นั้นทำให้มันบินขึ้นได้ยาก ทำได้โดยการกระโดดลงจากหน้าผาเท่านั้น และในที่สุดเมื่อมันกางปีกออก นกยักษ์ตัวนี้ก็บินได้แค่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกที่เร็วที่สุดในปัจจุบันบินได้เร็วกว่ามันถึง 5 เท่า